เหนื่อยหลายเด้อ โอ้ยหน้าแบบว่าคืออะไรอ่ะ
มีคนถ่ายให้
ขอแสงหน่อยได้โปรด เอาล่ะเดี๋ยวเพิ่งเปิดตัวดิ หนึ่งพูดอะไรดีอ่ะ
ตามนี้ สวัสดีครับกำลังจะนอน ตอนนี้ซ้อมเพิ่งเสร็จตามนี้
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสด
สวัสี ดีก็
ตอนนี้ก็ดึกแล้ว
ตอนนี้ก็ดึกแล้วก็
เพิ่งซ้อมเสร็จ
เพิ่งซ้อมเสร็จ
กำลังจะนอนแล้วแหละ
ก็ยังไม่นอนกำลังจะซ้อมต่อ
แต่คิดถึงและอยากขอบคุณ
อ่ะ โอ้ยมันกลับด้านอะพี่
ไม่กลับบ้านเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยได้ปะ
ไม่เป็นไรเลย
นี่ถึงแม่แล้วขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะก็คือจะบอกอะไรก็
ก็คิดถึงคุณแม่ แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่โหวตให้
แม่ขอบคุณป้ายไฟมากนะคะที่ทำให้ใหญ่มากเลย
ได้แล้ว
เจอแล้วก็
พวกเราก็จะตั้งใจซ้อมให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ มีอะไรพูดอีกไหมคะคุณตอง
เอา เป็นว่า เราดูพีคนี้นะว่าเราสองคนจะไปถึง 12 คนหรือไม่นะฮะแต่พวกเราจะทำเต็มที่ที่สุด
นะคะ
แล้วก็ขอฝากแฟนๆทุกคนนะฮะเชียร์พวกเราด้วย
ค่ะสู้ เย
นะฮ้ะบ๊ายบา
มีปะอะไรอีกอ่ะเฮ้ยยังเพิ่งมี1
ย
นาทีเองอ่ะ
อ๋อ เอามีอะไรอีกนะอ่ะพูดมา
ก็อะไรอีกอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็คิดถึง
ก็ คิดถึงแม่เหมือนกันแล้วก็
ก็ขอบคุณ
ขอบคุณแฟนคลับอีกรอบนึงนะคะที่โหวตให้มาถึงตรงนี้สุดยอดมากก็ไม่คิดเลยว่าจะมาได้
ทีนี้ ใช่ คิดถึงแม่ ขอบคุณแฟนคลับ
เฮ้ยยังขาด โอเคต่อเฮ้ยมันกลับด้านมันกลับด้านอ่ะ
มันไม่ได้กลับด้านแค่กล้องมันกลับด้านเฉย
ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวตอนออกมามันไม่กลับได้
ๆนั่นเห็นไหม
อ๋อเหรอโอเคโอเคสวัสดีค่ะคุณเทม
นี่ เอาใหม่ดิ
ดีครับโอ้ย
นี่
เอาบังหน้าพี่เทมทำไมน่ะ
ปิดได้ เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เทมพูดเป็นภาษาอังกฤษดิ
เฮ้ยเพิ่ง
คิดถึงแม่
Love you, Mom. I miss you.
and
No fear mom here
เว้ย
No fear, mommy.
No fear mom here
และขอบคุณแฟนคลับ ทุกคนที่ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
นี่
ใช่ครับขอบคุณมากครับผมที่โหวตให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะก็จะทำเต็มที่ สู้แต่จะไม่เอาความ
กังวล
กังวลขึ้นเวที
ขึ้นบนเวทีเข้าใจไหม
นะคะพี่ตองจำไว้พี่ตองก็จำไว้
โอ้ยพี่เอาเลิกขึ้นตั้งนานแล้ว
เราต้องทำให้เขาคนดูสนุกใช่ไหมเราต้องทำให้เขาสนุกเขาอุตส่าห์มา
ใช่ วีคนี้
ใช่
ดู
สุดๆมากพวกเราซ้อมกันโหดมาก
ใช่ เดี๋ยวจะไปซ้อมต่อแล้ว
วันนี้
เย่
ก็ขอให้หลับฝันดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จำไว้นะครับ
Good night ครับ
คิดถึงแม่ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ
โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปิดแล้วนะ
โอเคครับ
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ ไม่ทันแล้วปิดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีก็
เฮ้ยคือมันคือหน้าโซมมากเลยนะอัดไหมได้ไหม
ไม่อาจก็ซ้อมเพิ่งเสร็จนี่แหละดีแล้ว
ไม่นอนเราจะซ้อมต่อ
เฮ้ยมันกลับด้าน มันกลับด้านโอเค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 มาแล้วมาแล้ว อ้าวเป็นด้านนี้อ่ะ
ไม่ใช่แต่ก็มันถ่ายกลับด้านเนาะ
เออ
อย่างนั้นน่ะ
ก็คือบอกอะไรก็
เฮ้ยมันหนูอ้วนจังอ่ะ
ไม่รู้กินเยอะ
ขอบคุณป้ายไฟมากนะคะที่ทำให้ใหญ่มากเลย เสร็จแล้วก็ ค่ะ มีอะไรพูดอีกไหมคะคุณตอง
เฮ้ยหนูอ้วนมากเลยอ่ะ
ได้ยินเสียงพี่ปะ
ไม่ได้ยินเลยแทบไม่ได้ยินอ่ะอันใหม่ พูดหรือกระซิบนั่นอ่ะ
ก็ไม่มีแรงพูดดัง
อะไรอีกอ่ะโอ้ยอย่าเพิ่งมี1 นาทีเองอ่ะ ก็อะไรอีกอ่ะ ก็ คิดถึงแม่เหมือนกันแล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับอีกรอบนึงนะคะ ที่โหวตให้มาถึงตรงนี้สุดยอดมาก ก็ไม่คิดเลยว่าจะมาได้เฮ้ยอย่าขัดโอเคต่อต่อเฮ้ยมันกลับด้าน
ตอนออกมามันไม่กลับ
อ๋อเหรอโอเคโอเคสวัสดีค่ะคุณเทม เอาบังพี่เทมทำไมน่ะ
เออ
ไอ้ยัง
Love you, Mom. I miss you.
No fear mom here. No fear mom here.
พรุ่งนี้สระผมไหมนี่
หัวเหม็น
อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งสระเมื่อเช้าเลยนะ
โอ้หัวเหม็นจริง
จะทำเต็มที่
ๆโดนเหงื่อ
แต่จะไม่เอาความ กังวลขึ้นเวที นะคะพี่ตองจำไว้พี่ตองก็จะ
ไปรีบอาบน้ำ ดึกแล้วรีบนอน
ซ้อมก่อน
เลิกซ้อมได้แล้ว เวลามีพักผ่อนก็พักผ่อนพรุ่งนี้ทั้งวันหนักกว่านี้อีก ไปเร็วๆอย่าดื้อ
เดี๋ยวไป
ไปนอนไปอาบน้ำ
เดี๋ยวไป
เวลาพักผ่อนก็มีน้อยอยู่แล้วแทนที่จะพักผ่อน
เดี๋ยวไปพี่ไปนอนไปไม่สบายไม่ใช่หรอไปนอนสิ
อันนี้บอกด้วยความหวังดีไม่ใช่ว่าทำให้ดื้อเข้าใจปะ
โอเค โอเค
คนเรามันต้องพักผ่อนรู้ใช่ปะไม่ใช่ซ้อมตะบี้ตะบันซ้อมเข้าใจปะ
ก็มันยังไม่ง่วง
มันถึงเวลามันก็ต้องจะถึงเวลาเข้าใจปะ
มันยังไม่ง่วงอ่ะ
ถ่ายรูปให้ก่อน
จะนา
อ่ะถ่ายรูปให้หน่อย ไปอาบน้ำด้วย
นอนนอนนะตั้งนะตั้งนะมันย้อนแสงว่ะพี่
I love that you
หนึ่ง สอง หนึ่ง สองสาม นี่ อ่ะเบอร์อ่ะเอาใหม่ มันเบอร์อ่ะ
เบอร์อะไร เบอร์ว่ารักแถบ
ฮะ ฮะ
บอกไปนอนอาบน้ำไม่รอบ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปแล้วหนึ่งสองสาม สาม โอ้ ปิดปากนี่ล้อเหรอ